สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างสนุกสนานนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกับปรมาจารย์พยัคฆ์กระเรียนนะคะ ช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะ เป็นแนวเหมือนกับดรุณพเนจรท่องแดนยุทธภพนะคะ เทคนิคการถ่ายทำก็มาเต็มๆเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็มีคนแซวคุณจางหลิงเหอว่าเอาล่ะ ถึงคราวโด่งดังแล้วนะคะ จางหลิงเหอเพราะว่าเขาถ่ายเอาไว้หลายๆเรื่องมากเลยสำหรับน้องจางหลิงเหอนะคะ แล้วก็มีอุปสรรคมาแล้วหลายๆเรื่องที่ไม่ได้ on air แล้วคราวนี้ค่ะ ก็มีซีรีส์ที่เขาได้ถ่ายทำเอาไว้นะคะ ก็ on air มาเรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเปิดตัวมาก็เป็นอะไรที่แบบ 6 ตอนดูรวดไม่มีหยุดเลยนะคะ ตอนแรกกะว่าจะดูนิดๆหน่อยๆ แต่มันก็หยุดไม่ได้จริงๆอ่ะมันสนุกนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็มีต้นฉบับเป็นการ์ตูนนะคะ ก็ชื่อเดียวกันนี่แหละค่ะ เรื่องราวหลักๆ คือบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ของเด็กกำพร้าที่ชื่อว่าหูจือที่อยู่บนภูเขาจิวชูนะคะ ซึ่งต่อมาก็ได้พบกับฉีเสี่ยวฉวน ซึ่งเป็นปรมาจารย์ปีศาจนะคะ ประจำแคว้นของประจำอาณาจักรฟู่หลงค่ะ จากนั้นนะคะก็มีความเกี่ยวข้องกันจากเรื่องของไอ้ เลือกว่าอะไรอะภาษาอังกฤษมันใช้ไข่มุกนะ <laughs> ไข่มุกสีแดงนะคะ แต่เดี๋ยวศัพท์ไทยใช้อะไรนะแอดหวานยังไม่ได้ไปดูต่อนะแอดหวานก็ไม่ได้ผิดสัญญานะคะแอดหวานบอกว่าหลังจาก episode ที่6อะหลังจากตอนที่ 6 ไปแล้วเดี๋ยวหวานจะไปดูศัพท์ไทยกับเพื่อนๆนะคะ เวลามาพูดคุยกับเพื่อนๆจะได้ใช้ศัพท์เดียวกันใช่ไหมล่ะหวานยังไม่ได้ไปดูต่อตอนที่ 7 กับ 8 เพราะฉะนั้นหวานไม่ได้ผิดสัญญาเนาะก็เอาเป็นว่านะคะ เรื่องราวของพวกเขาเนี่ยมาเจอกันแล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องกันนะคะ จากไอ้ลูกปัดแดงนั่นแหละค่ะ หรือว่าลูกปัดชาติ ไข่มุกชาติ ไข่มุกแดงอะไรเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็มีความร่วมมือกันไปปราบปีศาจนะคะ ซึ่ง ผู้ที่เป็นผู้กำกับก็คือคุณกั้วหูนะคะ ซึ่งก็มีความสามารถมากเลยค่ะ แล้วก็เราได้เห็นรายละเอียดนะคะ ที่ทางด้านของหัวหน้าของทีม director อย่างคุณกั้วหูนะคะ เป็นผู้ที่แบบจัดสรรมาให้พวกเราเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่า โอ้โห มันโอเคมากๆเลยดูแล้วมีความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ผลงานที่เพิ่งผ่านตาพวกเรามานะคะ ของผู้กำกับท่านเดียวกันนี้ก็คือ หอดอกบัวลายมงคลนะคะ ที่คุณเฉิงอี้กับคุณเจิ้งซุนซีรวมทั้งคุณ ซุนเสี่ยวเย่านะคะ เป็นพระเอกนั่นนะก็คือมาจากฝีมือของผู้กำกับท่านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องนี้นะคะจัดว่าเป็นซีรีส์ในแนวผจญภัย แล้วก็มีความระทึกขวัญมีแนวแฟนตาซี CG นะคะ แล้วก็โครงเรื่องก็เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องสืบหาความจริงนะคะ สืบสวนแล้วกันใช้คำว่าสืบสวนเนาะ <laughs> มันก็ไม่ได้มีคดีอะไรแต่ว่าเป็นการสืบหาความจริงของเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะสำหรับนะคะคุณจางหลิงเหอนั้นต้องเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็มาแบบหล่อๆเลยนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเรื่องนี้มีคนก็แซวเขาอีกนะคะ ว่าเรื่องนี้ปากไม่แดง <laughs> เพราะว่าเรื่องอื่นๆนะคะมีการเมคอัพของหน้าของคุณจางหลิงเหอเยอะนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะดูแล้วเป็นธรรมชาตินะคะเหมือนค่อยเหมือนผู้ชายแบบมันแมนหน่อยนะคะก็สิ่งที่แบบชาวเน็ตจีนนะคะกลุ่มที่เขามีความคิดเห็นดีๆกับเรื่องนี้เขาพูดจากันนะคะก็คือเป็นเรื่องราวของเปิดตัวมาดีจังเลยมันไม่ใช่จิ้งจอกเก้าหางอย่างที่แบบได้ยินมาบ่อยๆแต่ว่ามันคือเสือเก้าหางนะคะสำหรับเรื่องนี้ <laughs> ก็ทำให้ไม่เกิดความเบื่อหน่ายนะคะเพราะว่าดูแนวเซียนเซียมาเยอะนะคะก็เหล่าชาวเน็ตจีนกลุ่มที่บอกว่าโอ้เรื่องนี้ดีจังเลยดูแล้วติดนะคะเหมือนกับที่พวกเราดูคนไทยดูส่วนใหญ่แล้วก็จะดูแล้วติดเช่นเดียวกันเขาบอกว่าชอบตั้งแต่ชื่อแล้วก็ชนิดของสัตว์ประหลาดแล้วนะคะนักล่าปีศาจนะคะแล้วก็บวกกับเสือเก้าหางค่ะก็มีการเล่ากันในเรื่องว่าเมื่อ500ปีก่อนนะคะจักรพรรดิปีศาจนั้นก็นำหายนะมาสู่โลกนี่แหละค่ะแล้วก็มีวีรบุรุษนะคะวัยหนุ่มสาว5คนรวมตัวกันเพื่อสังหารจักรพรรดิปีศาจจนหมดสิ้นฤทธิ์ไปด้วยไอ้ตัวที่เป็นแบบอาวุธที่คล้ายๆง่ามเพชรนะนี้โดยไม่คาดคิดนะคะเลือดของจักรพรรดิปีศาจนั้นกลายเป็นทะเลแห่งกรรมแล้วก็ไฟที่กวาดเรียบไปทั่วทั้งทวีปเลยค่ะแล้วก็แบ่งดินแดนทั้งหมดออกเป็น3แผ่นดินนะคะต่อมานะคะแผ่นส่วนที่เป็นเปลือกโลกทั้ง3เนี่ยได้พัฒนาขึ้นมาเป็น3อาณาจักรได้แก่อาณาจักรเชียนวี่นะคะอาณาจักรฟู่หลงแล้วก็อาณาจักรจูลู่ค่ะ จูลู่ <laughs> ตัว ZHU นะคะทีนี้ค่ะทางด้านของกลางทะเลใต้พิภพนะคะก็มีเกาะแห่งหนึ่งชื่อว่าพีควาเล่นะคะซึ่งก็มีเสือปีศาจไอ้เก้าหางเนี่ยอยู่ค่ะก็ทุกคนก็เข้าใจถูกต้องนะคะว่ามันคือเสือเก้าหางไม่ใช่จิ้งจอกเก้าหางนะคะในเรื่องนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะตามต้นฉบับแล้วก็จะต้องเป็นสีขาวทั้งตัวซึ่งในเวอร์ชั่นละครก็ขาวเช่นเดียวกันและในตอนนั้นตั้งท้องอีกต่างหากนะคะก็เอาเป็นว่านะคะหลังจากที่บรรพบุรุษของตระกูลฉีอะค่ะยิงจุกเลยนะคะยิงไอสัตว์ประหลาดตัวนี้ค่ะตกลงไปยังทะเลยมโลกด้วยธนูแล้วก็ลูกธนูอันนี้มันก็เหมือนกับว่าพันธนาการร่างของเสือเก้าหางค่ะจากนั้นก็ล่วงลงไปสู่ดินแดนฟู่หลงอย่างเงียบๆนะคะจากนั้น500 ปีถัดมานะคะฉีเสี่ยวชวนผู้สืบเชื้อสายของตระกูลฉีค่ะก็คือทายาทรุ่นต่อมาของฉีอู่จี้นะคะก็ผ่านการทดสอบมากมายแล้วก็กลายมาเป็นหัวหน้าค่ะผู้บัญชาการนะคะของทางด้านนิกายหรือว่าค่ายไปอิงของอาณาจักรฟู่หลงเขาก็ได้รับคำสั่งให้ไปที่ภูเขาจิวชูเนี่ยแหละค่ะเพื่อค้นหาไอ้ลูกปัดชาตินะคะลูกปัดสีแดงเพื่อทดแทนไอ้ลูกปัดสีแดงที่เสียหายไปนะคะในมิ่งไห่ใน ตัวที่เป็นกำแพงเวทมิ่งไห่ตรงนั้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดเอาไว้นะคะ เพราะว่าไปเจอนะคะเด็กชายหนุ่มคนหนึ่งหูจือก็ขโมยไข่มุกนั้นไปนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่านะคะเข้าไปในร่างกายเลยกินเข้าไปแล้วกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องเดินทางไปที่เมืองป๋าเป่าเพื่อไปขอให้ทางด้านของเทพธิดาหรือว่านางฟ้าอี้เหมยนั้นเป็นผู้ที่เอาออกมานะคะ ซึ่งพล็อตเรื่องมันก็คล้ายๆนิทานนะคะ แล้วมันก็มี feel ที่แบบบอกได้เลยว่ามีสีสันแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะคะทำให้ผู้ชมก็อดไม่ได้ที่จะต้องดูต่อไปนะคะ ทีนี้จุดเด่นอันที่2ก็คือมีจิตวิญญาณคู่บวกกับความลึกลับของประสบการณ์ชีวิตค่ะ เพราะว่านะคะตัวละครตัวอื่นๆนะคะ หลังจากที่มีฉากการต่อสู้นะคะที่เมืองไอ้ป๋าเป่าแล้วก็ มีการต่อสู้ระหว่างเฮยเฟิงนะคะเฮยเฟิงก็คือปีศาจที่ทางด้านของอี้เหมยปล่อยออกมานะคะ อยู่กับนางมาตั้งหลายหลายร้อยปีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีฉีเสี่ยวฉวนก็อยู่ที่นั่น หูจืออยู่ที่นั่น มีเจ้าซินถงนางเอกของพวกเราก็อยู่ที่นั่นนะคะ ซึ่งเอาเป็นว่าหูจือนั้นได้รับชัยชนะค่ะ แม้แต่นะคะเจ้าเทียนห้าวจากตระกูลเจ้านะคะ พ่อของเจ้าซินถงนั้นก็เสียชีวิตด้วยน้ำมือของไอปีศาจเหยเฟิงนะคะ แต่ว่าทางด้านหูจือของพวกเราสามารถที่จะในที่สุดแล้วนะคะ ในที่สุดสุดท้ายแล้วสามารถเอาชนะทางด้านเหยเฟิงได้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้อุ๊ยอะไรอ่ะทำไมเกิดอะไรขึ้นนะคะ มีปมมีความลับอะไรอีกแล้วนะคะ ก็น่าสนใจมากๆเลยว่าตกลงแล้วหูจือเนี่ยมีประสบการณ์ชีวิตอย่างไรเป็นลูกใครนะคะ มีสายเลือดอะไรมาบ้างนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ ความลับของตัวละครฉีเสี่ยวฉวนนั้นก็มีความลับเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถูกเปิดเผย ก็ตอนที่เขาเป็นเด็กเขาสามารถสลับระหว่างวิญญาณนะคะ คือสลับวิญญาณได้เขา มีจิตวิญญาณคู่นะคะเก๋ไก๋ค่ะ <laughs> ทีนี้นะคะ ส่วนทางด้านของวิญญาณที่หูจือเห็นนั้นก็เป็นเรียกได้ว่าจะมีความแตกต่างนะคะ ของจิตวิญญาณของฉีเสี่ยวเฉียน เราจะเห็นเป็นสีขาวกับสีดำนั่นเองค่ะ ก็เหมือนกับว่ามีความดีนะคะ กับตัวตนที่ดีกับตัวตนที่ชั่วร้ายอยู่ในหนึ่งคนนะคะ แต่ทีนี้ค่ะมันก็มีนะคะว่า จู่ๆวิญญาณอีกดวงหนึ่งของฉีเสี่ยวฉวนนั้นมันหายตัวไปค่ะ ซึ่งเดี๋ยวณจุดนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคำเฉลย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าในตามการ์ตูนเนาะจิตวิญญาณอีกดวงหนึ่งที่เป็นสีดำของฉีเสี่ยวเฉียนนะถูกผนึกเอาไว้นะเพื่อนๆ ถูกผนึกเอาไว้อย่างสมบูรณ์เลยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าเวอร์ชันละครจะกล่าวถึงตรงนั้นไหมนะคะ แล้ว ทีนี้ค่ะมันจะมี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวผนึกมันก็จะ ถูกปลดออกด้วยนะคะ <laughs> ถูกปลดออกแล้วก็ตัวละคร ฉีเสี่ยวฉวนก็คือเป็นตัวละครหลักอีกหนึ่งตัวนั่นแหละแล้วก็มีจิตวิญญาณคู่แล้วเดี๋ยวจิตวิญญาณตอนนี้ไอ้ดวงดำนั้นถูกผนึกเอาไว้แต่เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะก็มันก็จะหลุดออกมาค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะผ่านไปทางตัวละครแล้วกันนี่ค่ะมาที่ตัวละครหูจือดีกว่านะคะท่านแม่ของหูจือเนี่ยเป็นเสือเก้าหางที่มีการบ่มเพาะมาเป็นหมื่นปีเลยค่ะเพื่อนๆดังนั้นแล้วนะคะก็เลยสามารถจะแปลงร่างเป็นมนุษย์มีร่างทิพย์ได้ง่ายมากๆเลยนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมีเรื่องราวของท่านแม่นะคะปรากฏออกมาอีกมากมายเป็นความลับที่น่าสนใจมากๆนะคะส่วนที่เป็นหางของแม่เขานะคะก็เรียกได้ว่าถูกปลูกฝังไว้ในตัวของหูจือเช่นเดียวกันค่ะหูจือถ้าเราดูตามการ์ตูนแล้วนะตัวหูจือก็จะเป็นพระเอกนะคะตัวที่1พระเอก1พระเอก1ก็มีหลายท่านก็จะรู้สึกว่าอะไรอะไรจางหลิงเหอหรอกจางหลิงเหอใจเย็นๆค่ะเรื่องนี้จางหลิงเหอถ่ายไว้ตั้งก่อนแล้วนะคะ <laughs> แหม ไม่อยากจะแบบอันนั้นเลยเนาะก็ใจเย็นๆค่ะก็ไม่ได้มีบทที่ไม่เด่นตรงไหนถูกไหมจางหลิงเหอก็ได้ character ที่เหมาะกับเขาแล้วอ่ะเป็นปรมาจารย์ปราบปีศาจแต่งตัวดีๆนะคะแล้วก็ดูหล่อเหลาส่วนหูจือนั้นต้องเป็นเด็กหนุ่มที่มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็ร่าเริงแบบนี้นะคะก็บทนี้นะคะก็ได้นักแสดงที่หวานว่าก็ถอดนะคะเดินออกมาจากในการ์ตูนเลยเช่นเดียวกันสำหรับตัวละครหูจือนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นนะคะเสียงของชาวเน็ตจีนในกลุ่มที่แบบชื่นชอบนะคะในเรื่องนี้ค่ะปรมาจารย์นะคะพยัคฆ์กะเหรี่ยนซึ่งเรื่องนี้หวานเองก็ชอบเช่นเดียวกันแล้วก็หวังว่าจะมีเพื่อนๆในประเทศไทยนะคะดูเป็นเพื่อนกันหลายๆท่านเนาะเอาละค่ะมีประเด็นไหนที่อยากให้หวานทำคลิปนะคะมาพูดคุยกับเพื่อนๆก็สามารถจะคอมเมนต์มานะคะที่ช่องคอมเมนต์ได้นะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ